นับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดดอก
แปด
ใส่
เก้า
หมวกสวัสดีค่ะวันนี้มาหาเห็ดอยู่ค่ะ ป่าอยู่ค่ะ <laughs> มาหาด้วยกันค่ะจะได้บ่จะได้บ่มาหาบุญเลย เห็ดอยู่ค่ะเห็ดอยู่ค่ะ ป่ะ อุ้ย อุ้ยอันนี้เห็ดอีหยังนี่ นี่ นี่
เฮ็ดขี้งัว
ฮะ
ได้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยายถ่ายรูปอยู่ นี่ถ่ายรูปอยู่เห็ดอีหยังเห็ดขี้งัว
แม่น
เห็ดมันได้ค่อยๆเจาะ
มัน มันเป็นพิษเด้งคนกินบ่ได้
เออก็บ่กินแล้วเนาะก็เบิ่งซื่อๆอันนี้เขาเอิ้นเห็ดอีหยัง
เขาเจ้ามักตีมัน
ตีเห็ดหยังน่ะ
มันมีควันออกดิ
มันอยู่ของมันซื่อๆนี่
เพราะว่ามันควันออกเขาเจ้าเลย เห็ดควันเหรอ
เออ นี่เห็ดขี้งัวนี่เห็ดขี้งัวเกิดแต่บัดนี้เห็ดอยู่ข้ามันก็เกิดได้แก้ม แม่นปะ
ขามันเลย
มันเกิดพร้อมกัน
ขามันเลย
ขามันเห็นอย่างนี้ ไม่นี่แหละถ้าเห็ดอันนี้เกิดเห็ดอยู่ข้าก็เกิด ไปหาเห็ดอยู่ เจอบ่วิว
ยายนี่พวกนี้
ใช่ยาวเมื่ออะยาวเมื่อวิวเอาไม่ลูก
นายเราบ่มีเนาะ
เอาไม้เคี้ยไม้เยอะแยะมีดก็ได้นั่น อ่ะ แก้ม นี่ อ่าจักดอกนับเรื่องวิวนับนับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดดอก
แปด
ใส่
เก้า
หมวก เจ็ดมาที่นี่เด้อ
แปด
อุ้ยแต่เจอเห็ดตะปู
ตัวเล็กๆ
ใส่มันแก่ว้ายแก่แล้ว
โอ้ยมาสะ
อืมแก่แล้วนี่นี่ พอดีนี่แกะเบิ้ง เบิ้งแกะเบิ้ง
อืมแกเลย
อ่ะแกะค่อยๆอุ้ยบ่
เฮ้ย กินได้
บ่แก่ถ้าดำๆแกะว้ายอ่อน
อุ้ยไปเจมันได้ยังละเควงเร็ว
โอ้ย
โอ้
อุ้ยตะกร้าเขาได้เห็ดหนึ่งดอกแล้ว
เย้ นี่คือเห็ดแหก แปลกประหลาดอีกหนึ่งดอก
ว่าแปลกได้เห็ดตะปูเลย
อุ้ยเห็นไหม
หาหมูมันแหม่
อุ้ยมันแข็ง
เฮ้ยเบิ่ง เอ้ยอุ้ยเห็ดตะปูได้นี่แหม่
เอาบ่
เห็ดอันเดียวกันนี่ นี่เห็ดอันเดียวกันนี่ หาแหม่มีหมูดิ นี่ดาหมูมันน่ะได้สองดอกแล้ว
แต่ช่องดอก
<laughs> ได้สองดอกเลยดินี่เลยตะปูดอกหน่อยก็ดอกใหญ่สองดอก นี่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  <laughs> ว่านี่นี่ เหนียวนุ่มเลย พี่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  นี่วิวแข็งบ่
อุ้ย อุ้ย
แข็งบ่
อุ้ย
อ่ะนี่อันนี้อันนี้นุ่มอันนี้แข็งเนี่ยนี่หน่อยนี่แข็ง เอออันไหนแข็งอ่ะ ไปเลือกอีกที่อยู่บ้านอู้นี่ดอกไงดอกนี่ นี่
เห็นหยัง
เอตะปอ
เห็นอีหยังอ่ะนี่
เฮ็ดหญ้าให้คนอู้อันนี้บ่บ่บ่เน่าเลยแต่ว่าหนอดแห้งแก่
ได้ใกล้สิเน่าแล้ว
เออนั่นแหละเอาแหละ
อุ้ยหอนได้รถนี่
นี่ดอกนึงแก้มเล็ดน่ะ เนี่ย
ได้อันนี้ มะนาวเบิด
<laughs> เดี๋ยวไปเลือก เดี๋ยวไปเลือกอ่ะ
ให้คุณตามมือลาย
นี่เดี๋ยวนึง วิว
โอ้ ตาคือมีแต่คนตาเบิดแท้
มันหาเบีย พี่ ยายเห็นดอกอ่อน แก้ม ยายเห็นดอกอ่อนนี่
ที่ทางที่ตาหมกลาย
อันนี้ดอก แก ดอก <laughs> นี่เก็บ
เย็บเย็บเย็บ
พี่ <laughs> อันเดียวบ่เห็นเนาะ บ่เห็นคือเหยียบถูกเนาะ
ขึ้นหน้าเหยียบไปเหยียบมาหมดยาย
<laughs> นี่สองดอกฮะ โอ้ยนี่ดอกนี่ ดอกไง นี่ดอกไง นี่ดอก
เนี่ย
เก็บดอกอันนี้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตะป้อ ตะกร้าคือใส่กระตาน่ะ กระตาหายนี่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 ดอกอ่อนได้นี่ นี่นี่ อ่าน่ะเก็บเก็บเก็บเอาเอาโชว์
แกะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปปลูกเพื่อนเอาเด้ปลูกมองนาบ้านเนาะแก้มนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เหยียบแตกบัด
<laughs> รถเหยียบแตกวะติ นี่นี่ โดนเตะจนหักร้อย ผู้ใดเตะจนหักร้อยเลย
แก้มเด้อ
แก้มมาหู้นี่ละ
นี่
เคลียร์ดูเคลียร์ใบไม้ที่ใต้ใบไม้น่ะ ดี นี่นี่นี่น้องแก้มมาเห็นดินี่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  ที่ใต้ใบไม้บอกแล้วว่าเสื้อ นั่นแหละนี่เห็นป่ะใต้ใบไม้ <laughs> ฝันเห็ดขอเนาะ เอาไม้เคลียร์ไหมลูกเดียวมือ
นี่ก็ไปแบบเห็นขี่นก
<laughs> นี่นี่ผู้ใดเก็บเอาเก็บ เก็บได้เก็บได้ญาติกันได้
เป็นไงหนูญาติจริง
ญาติจริงอันเดียวเขาบ่เห็น ผู้ใดเห็น
เออเออ
ผู้ใดเห็นนี่อุ้ยดอกอ่อนเด้นี่แม่ ป้าดดอกอ่อนบ่ เอ๊ะ
ดีดี
ไผตาดี
เจ็บ
อ้าวเก็บมา <laughs> หาหมูมัน
เออเอาหยิบเบิ่งหยิบเบิ่ง
หาหมูมันแม่หามีเห็ดตะปูมีหมูหาหมูเด้อ
บ่ต้องหยิบมันบ่แก่ง่ายดอกอันนี้
เห็ดตะปูนี่หมูบ่แม่นเห็ดพูนใส่ตะกร้าตะกร้าใส่ไปใส่
เอายาย ยาย เฮ้ย
แล้วล่ะ
บ้าจะบอกแล้วอย่างนี้ไม่ตามบักร้าย
หมูมันติ
นะ
ใส่ ดอกน้อยดอกไง
นี่ก็เนี่ย
เออนั่นแหละดอกน้อยมัน
เก็บมา
อ่ะเก็บเอา
เห็นบองกับตาดี
เห็ดตะปูอันเนี้ย
โอ้
เอานี่วิวอันนึงเอาใส่ตะกร้าเด้
อู้
อันเนี้ยอ่อนเบิดแข็งแข็ง
ตะกร้าเสือ
ตะกร้าเสียแล้ว
ตะกร้าไม่ใช่แบบที่นี่
<laughs> หาแม่น้องแก้มอยู่ใต้ใบอยู่
ว้ายเก่ง
ไปเอาเห็ดตะป้อตรงนั้นก้อนนั่นแหละย่าเห็นอยู่ตรง
เฮ็ดตะปอตะหมักลายตาจะดีดอก
สรุปผลงานไปเก็บเห็ดวันนี้ <laughs> ไปเก็บเห็ดยูคาวันนี้ สิ่งที่ได้มาได้เห็ดตาปู <laughs> เห็ดตะปูจักดอกสี่ดอกตอนนี้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ดอก เห็ดตะป้อ <laughs> ได้เห็ดตะปูเห็ดตะป้อจ้าใส่คนเก็บอายกไปคนเก็บ <laughs> ผลงานคนเก็บ เห็ดตะป้อกับเห็ดตะปู อ่าโอเค อ่ะ